นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงความคืบหน้าการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกันตน มาตรา 39 และมาตรา 40 ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ใน 29 จังหวัด ที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมได้โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 คนละ 5,000 บาทไปแล้วจำนวน 5,848,254 คน โอนสำเร็จจำนวน 5,595,813 คน คิดเป็นเงินจำนวน 27,979,065,000 บาท และพบว่าโอนไม่สำเร็จจำนวน 252,441 คน ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งนี้ผู้ที่ตกหล่นในการโอนเงินหากเช็คแล้วว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีให้รีบไปติดต่อธนาคารด่วน ส่วนผู้ที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือเปลี่ยนจากพร้อมเพย์เบอร์โทรศัพท์เป็นพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับโอนเงินเนื่องจากสาเหตุอื่นๆ เช่นบัญชีปิดหรือยังไม่เปิดบัญชีให้รีบไปติดต่อธนาคารและดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ทั้งนี้นายจ้างและผู้ประกันตนทุกมาตราทั้งมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่ www.sso.go.th และในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 19 จังหวัดที่ขยายวันสมัครและชำระเงินถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2564 เมื่อระบบประมวลผลข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะแจ้งวันที่การโอนเงินให้ทราบต่อไป